ก็จะคงคงความหวานนี่จะเป็นคงความหวาน
อืม ที่ที่ที่แยกย้ายกันเนี่ยด้วยความสมัครใจหรือมันถึงเวลาแล้วหรือมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ผมว่าหนึ่งฮะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรารู้ว่าในแง่ของระบบธุรกิจนะฮะบริษัท อ่าก็ไม่ขอว่าเป็นนะฮะ
อ่า
คือบริษัทก็อาจจะมีความรู้สึกว่าดูเราก็เหมือนเด็กอะ
อืม
นะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นรายได้บางทีมันมันไม่เพียงพอกับกับสิ่งที่มันโสหุ้ยที่มันเกิดขึ้นไงพี่
อืม
อย่างผมอยู่จุฬาสมัยก่อนเนี่ยผมยังนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนนะ
อืม
นะฮะแต่พอขึ้นรถเมล์ปุ๊บ เด็กพาณิชย์ขึ้นมาเจอเราอ้าพี่อ๊อดอะไรอย่างเงี้ยเรากำลังจะหลับอะนะ <laughs> จะพิงหลับซะหน่อยเพราะเมื่อคืนไปถ่ายมิวสิกวิดีโอดึกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ไม่ได้แล้วต้อง
ต้องขับรถ
ต้องต้องหารถแล้วเมียโสหุ้ยมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะฮะ ผมก็ซื้อรถคันแรกก็ราคาสองหมื่นกว่าบาทเอง
อืม อืม
นะที่รั้วจุฬาเป็นคันที่เก่าที่สุดโกโลโกโสเล็กที่สุดในรั้วจุฬานั่นนั่นคือรถของผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าแล้วก็ มันก็
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เออค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเราก็มีความรู้สึกเราตั้งคำถามตัวเองว่าเราดังขึ้นมาเนี่ยเรา ชีวิตเราเราเรามีความคุ้มค่าแค่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่ามันเราชั่งน้ำหนักแล้วมันมันแทบจะไม่คุ้ม อืมทุกคนก็ชั่งน้ำหนักมันมันไม่คุ้มอ่ะ
เราก็เลยออกอัลบั้มเดี่ยว
นะฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ไม่ใช่เหตุไม่นั่นไม่ใช่เหตุผล
อ่าก็คือจริงๆผมไปบอกเลิกกับบริษัทนะ ผมบอกเลิกเลยคือขอยกยกธงเป็นคนแรก
อืม เพราะมันเหนื่อยอ่ะใช่ไหม
ช่วงที่ ตั้งแต่ช่วงเพลงมีดวงใจหนึ่งดวงเลยอ่ะ นะฮะกำลังดังเปี้ยงเลยอ่ะแต่ผมเดิน เนี่ยผมขอเลิก
อืมอืม
โอ้โหบริษัทนี่ตกอกตกใจกันใหญ่
เป็นเพราะตอนนั้นเราก็ห่วงเรียนด้วยป่ะฮะ
หนึ่งห่วงเรียนด้วยพี่
อืม
นะฮะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ คือความดังคือเพื่อนผมเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กด้วยไง
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฉยเฉยเฉยๆกับเรื่องความดังคือเราไม่ได้อยากเป็นดารา
อืม
เราไม่ได้อยากอยากเป็นคนมีชื่อเสียงแต่จริงๆเราอยากเราอยากอยู่กับเสียงเพลงเราอยากร้องเพลงแต่มันก็เป็นสิ่งที่มันต้องคู่กันไปเท่านั้นเอง
ร้องเพลงอืม อืม อืม
นะฮะก็จนในท้ายสุดพอพอเข้าสี่ปีกว่าเราก็มันก็เต็มอิ่ม นะฮะก็ก็เลยเพื่อนก็เลยแยกย้าย
อืม พอแยกย้ายกันไปมันมาออกอัลบั้มเดี่ยวที่ยังคงอยู่กับ
เออ
อาร์ เอส ไหมหรือย้ายค่าย
เออตอนตรงนั้นตรงนั้นอยู่อาร์
เริ่ม
เอส ระยะหนึ่งฮะอยู่ อาร์ เอส ระยะหนึ่ง คือคือพอพอจากที่หลังจาก อาร์ เอส บอกดึงเราเขาไม่ได้แล้วอ๊อดมันจะเลิกได้ยังไงกำลังดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ก็ทำงานให้กับ อาร์ เอส มามาโดยตลอดก็
ก็อยู่มานานนะ
ก็ก็ก็อยู่มานานจนมีความรู้สึกว่าไอ้ความคิดที่จะจะเลิกจากวงการไปมันก็เป็นความเคยชินแล้วตอนนั้นมันเริ่มเคยชินแล้วก็
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆแต่เพื่อนก็มีความรู้สึกพอเรียนจบแต่ละคนก็ อยากไปทำในสิ่งที่ตัวเองจบมามากกว่าไงฮะนะฮะมันมัน
อืมอืม อืมแล้วพอมาออกคนเดียวต่างกันไหมฮะกับที่เคยออกเป็นวง
อืมต่าง ผมชอบไปวงมากกว่า
อืม
มันได้บรรยากาศมันได้ความสนุกมันได้ความคลึกครื้นนะฮะก็
พอออกคนเดียวแล้วมันเป็นไงฮะเพลงได้รับการต้อนรับเหมือนเดิมไหม
อ่า
ยากขึ้นไหม
บาง ยากขึ้นยากขึ้น
อืม
แล้วบางผมว่ามันมันขาดบรรยากาศเวลาไปสัมภาษณ์อะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมันขาดบรรยากาศมันขาดการโยนมุกมันขาดอะไร
อืมอืม
ทุกๆเรื่องแหละฮะ
อืม
นะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว นะก็ตอนตอนที่เรามาทำเดี่ยวคิดถึงเพื่อนตลอดนะฮะก็ก็นัดเจอกันอยู่เรื่อยๆมีจนช่วงเนี้ย
อืม
ตอนนี้บอกเฮ้ยไม่ได้ละมาแก้เหงากันดีกว่าเอาเพลงเก่าๆมานั่งเล่นกันตอนนี้กับเพื่อนๆ
อ๋อนี่คือตอนตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ยังเจอกันอยู่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ใช่ยังเจอฮะยังเจอกันอยู่
จะเจออีกห้าคนมารวมกับคุณเป็นหกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ฮะก็ยังอ่าฮะ
อ๋อแสดงว่าจะทำอะไรด้วยกัน
ก็ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้นแค่รวมตัวแล้วก็เล่นกันมีความสุขแล้วก็บางทีมีกลุ่มแฟนคลับเขากลุ่มเล็กๆนะพี่เขาเชิญเราไปไปร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปร้องให้เขาฟังกันเล่นๆอย่างนั้นมากกว่า
อืม แต่เห็นว่าอาจจะได้เห็นคีรีบูนอีกครั้งหนึ่งบนเวทีคอนเสิร์ตเฉพาะกิจอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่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 ได้ยังไม่มียังไม่มีไอเดีย
เหรอแล้วแล้วที่จะไปแต่จะไปเป็นแขกรับเชิญให้กับปูสมิงใช่ไหม
ฮะฮะยังไม่ยังไม่ได้คิดขนาดนั้น ตัวผม
อ่าอ๋อคนเดียว
อ่า คนเดียวคนเดียวพี่คนเดียว
อ๋อคนเดียวดิฉันก็นึกว่าไปทั้งวง
อ่าคนเดียว
อ๋อไปคนเดียวอันนี้คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะคอนเสิร์ตอะไรฮะ
คนเดียวฮะ ครับครับใช่พี่จะ The Memory Night Concert The Memory Night Concert ก็จะมีพี่หมิงจะมีสาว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 รู้สึกจะเป็น
อืม อืม แหม่มกับปุ้ม
แหม่มกับปุ้มนะฮะแล้วก็จะมีพี่ป้อมออโต้บาน
อืม อ๋อรวมตัวกันหลายๆคน
อ่าฮะประวิตรฟรีเบิร์ด
อ๋อไปฟรีเบิร์ดด้วยเหรอโอ
อ่ายุคนั้นเอ๊ะเพลงอะไรนะ
้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสิฟรีเบิร์ดที่ผมบ๊อบบ๊อบผมม้าม้าเนี่ย
คอยแต่เธอ
ใช่ใช่
หลงละเมอเพ้อคอยเห็นไหม
อ๋อฟรีเบิร์ดก็อยู่ อาร์ เอส เนาะเฮ้ยอยู่รถไฟดนตรีคู่แข่งคุณเปล่า
อยู่รถไฟดนตรีรถไฟดนตรี อ๋อรู้สึกแกจะก่อนนะฮะจะก่อนจะก่อนจะก่อน
อ๋อ เออ
นะฮะ
แล้วพอออกเป็นเป็นเป็นอ๊อดเดี่ยวที่ออกกี่ชุดคะอีกกี่ชุด
อ อ๊อดเดี่ยวนี่จะประมาณสักเจ็ดแปดชุดฮะเจ็ดแปดชุด
โอ้โหเยอะนะ
เจ็ดแปดชุด
โอ
แล้วก็โดยอัลบั้มรวมเนี่ยโอ้โหเยอะ
้ เยอะนะ
อีกอีก
เออนอกจากร้องเพลงเพราะเล่นดนตรีก็เก่งแล้วก็เขียนเพลงด้วย
ครับ
ไปเรียนเขียนเพลงมาจากไหนฮะ
เรียนเขียนนี่ไม่ได้เรียนพี่แต่มีอยู่ เห็นแววตัวเองนะเห็นแววตัวเองก็คือ
เออเห็นแววตัวเองโอ้ยเห็นแววตัวเองด้วยนะ
คือตั้งแต่ตอนป หกป หก ป หก
ปหกเหรอ
คือ
โอ้
โรงโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้แต่ละห้องเนี่ยแต่งเรียงความไงครูเขาก็สอนให้แต่งเรียงความนะฮะผมจะแต่งชื่อว่าผมตั้งชื่อว่าทางน้ำ
สิบขวบนะ อืม
อ่าทางน้ำชื่อเรื่องนะ
เรียงความนี่เหรอทางน้ำ
แล้วก็ อ่าอ่าอ่าฮะเออเออชื่อมัน
ปกติเราจะเขียนครอบครัวของเราเพื่อนของฉันโรงเรียนของหนูอะไรเงี้ย
เออ อ่า ผมก็จะเป็นวิถีชีวิตที่แบบคนอยู่ในริมฝั่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนั้นแล้วก็เรื่องราวของผมเนี่ยเวลาแต่งเนี่ยส่วนใหญ่ครูมักจะเอาไปสมมตินะป
อ่า
ห้า ป หกมีทั้งหมดสิบสามห้อง หนึ่งถึงทับหนึ่งถึงทับสิบสามก็เรียกว่าจะต้องเอาเราเอาของเราไปโชว์เป็นแบบอ่าอะไรอย่างเงี้ย
เยอะนะ โอ้ของคุณอ่าโอ้แสดงว่าเป็นนักเขียนได้เลยนะเนี่ย
อ่าอันอันอันนี้อันอันนี้ก็ก็อาจจะเป็นจากตรงนั้นนะฮะ
อ่า
แล้วก็มาแต่งเพลง
แล้วก็มาเขียนเพลงและเขียนนี่เขียนจากอะไรฮะเขียนจากความรู้สึกเขียนจากประสบการณ์หรือเขียนจากการได้เห็นได้อะไร
มาเขียนเพลง หลากหลายพี่หลากหลายผมค่อนข้างหลากหลายอย่าง เหตุการณ์สมมุติก็มีหรือจากสถานการณ์จริงอย่างผมครั้งหนึ่งที่ผมเรียนลาดกระบังใช่ไหมฮะช่วงนั้นเราเรียนเรียนลาดกระบัง
อืม
นั่งรถไฟแต่เช้าตรู่เพราะนั้นเราจะเห็นบนตึกตึกหนึ่งเนี่ยจะมีเด็กถู
อืม ถูพื้น
ถูพื้นกัน เราก็เฮ้ย มาตื่นเช้ากันอย่างนี้แล้วดูก็ยังเด็กๆเลยอ่ะเราก็สงสัยนะฮะแต่เราไม่รู้จะถามใครบนรถไฟ
อืม เลยเอามาเขียนเพลงเลยเหรอ
จน จนมีอยู่วันหนึ่งก็พวกพวกคนตัวตั๋วเดินผ่านมาพี่พี่พี่โทษที เด็กพวกนั้นคือที่นี่คืออะไรอ่ะ
อืม
อ๋อบอกอ๋อนี่บ้านเด็กกำพร้าไง
อ๋อ
บ้านเด็กกำพร้าตรงแถวพญาไทนะฮะ
อืม
ผมก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ จากเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะฮะ นานแรมปีเศร้าโศกสัน อันนี้ก็ชื่อเพลงเด็กกำพร้า
อืมเพลงนี้ก็ดังนะ
ตัวเรานั้นคือใครกันเนี่ย
เออ เออเออ เฮ้ยเขาเคยเอาไปใส่ในละครอะไรสักอย่างใช่ไหม
อ๋อเหรอเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ยเคยได้ยินแล้วแหละ
อันนั้นต้องต้องถามอาร์ เอส แล้วล่ะครับ
อ๋อ เขาไม่ขออนุญาตคุณเหรอ
ต้องไปขออนุญาต อาร์ เอส
<laughs> เอาเป็นเพลงของเขาเลยใช่ไหม
คือคือต้นฉบับต้นฉบับนั้นต้นฉบับนั้นเป็นของอาร์
ไปอยู่ในอัลบั้มแล้วไปอยู่ใน ต้นฉบับของคุณ อืมเพลง
เอส แต่ ลิขสิทธิ์เป็นของเพลงเป็นของผม
อืมแล้วตอนนี้ลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดเป็นของคุณเหรอ
เป็นของผมฮะ
ใครจะซื้อติดต่อนะคะ
ฮะฮะ
แล้วเพลงแรกในชีวิตที่แต่งเลย แรกเลยแรกแรกเลย
แรกๆเลยนะฮะ เพลงเนี้ย โอ้โหมันเกี่ยวกับความรักเยอะเหลือเกิน
เออ
โลกแห่งความรักมีหรือใครไม่ต้องการ มีแต่ความหวานร้าวรานแล้วสุขสม
อืม
โลกแห่งความรักอะดาดีดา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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้คุณจะต้องมีพื้นฐานของการเรียนโน้ตเรียนอะไรไหมคะหรือไม่ต้องมี
เออก็เล่นเล่นอาศัยเล่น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 เพลงเอาแล้วคอร์ดมันก็อยู่กับกับมือเราอะนะฮะพอมัน
ใช้วิธีเล่นอ๋อ อืม
คอร์ดมันอยู่กับมือเราก็โอเค อันนั้นในระดับหนึ่งแต่พอถึงอีกระดับหนึ่งก็ต้องไปแล้ว
ก็ต้องไปเรียน
ต้องไปเรียนแล้วผมก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะไปเรียนเพิ่มเติมด้วย
อืม ทั้งหมดมาในชีวิตนี่แต่งเพลงมาทั้งหมดกี่เพลงนะจำได้ไหม
น่าประมาณเอ่อสักเกือบร้อยเพลงร้อยเพลงนะฮะเกือบร้อยเพลง
ร้อยเพลง ได้ใช้หมดทุกเพลงไหมฮะ
ได้ได้ใช้เกือบหมดเลยฮะฮะฮะ
อืมแล้วเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเขียนแล้วมันตัวเรามากที่สุด มีไหมฮะ
เออ เดี๋ยวนะ มี
<laughs> ใคร
มันมีเนี้ย อ่า หากจะรักจริงใจต่อกัน จะผูกความสัมพันธ์ด้วยดี ความรักจากใจเรานี้ ควรจะมีการมองซึ่งกัน เรามองเขาเป็นอย่างไร เขาอาจมองเรามาต่างกัน สองคนต่างจิตต่างความคิดฝันแต่ผูกพันกันด้วยความรักอะไรเงี้ยคือเราเราเรากำลังจะสอนว่าเฮ้ยเราเรามองเขาอย่างนี้เนี่ยจะ อย่าต้องให้เขาเอออย่าไปคาดหวัง
ไปคาดหวัง ว่าเขาจะมองอ้าว
ว่าเขาจะมองเราในอย่างเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อผูกพันกันแล้วก็คือถ้ารักอ่ะ
อืม ทำไมถึงเขียนเพลงแนวแนวเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลยอะคะ